ตะโกปลวาตะโกวันวาตะโกสุขวาตะโกโหตุสาปตาโตกโรกพยาเวลาโสกาตาตุจุปาตวาอเนกาอันตรายาปิวินาขันตุอเสตตาชยเสติตนังลาภังโสติภคยังสุขังพลัง ยุจวันโนจะโพคังโวเจจยาสวาตวาสาจะอายุจะเสวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต บาง เอ่อบางสกุล บางสกุลก่อนนะ อันผู้ใดมีรายชื่อเจ้าภาพที่อุทิศผ้าขาวทิพย์นั่นเอาขึ้นมาเด้อเพิ่นสิได้จูดให้เด้อ อัน เออสื่อในผ้าขาวนั่นเออเก็บมาเด้อมานี่เด้ออันสื่ออุทิศให้ผู้ใดเพราะว่าเพิ่นจะได้สูตรบางสกุลเทิงรูปเทิงผ้าขาวทิพย์พร้อมเด้อเก็บขึ้นมาเด้อ สามวันหยัง และสามวันหยังล่ะ สามวันเสาร์ สสี่วันอาทิตย์
แต่ว่าอาจารย์ที่ตัววันมือ เอาตัวห่อละ
เลย
ก็นิมนต์โดนแรกขน่อยเด้อนิมนต์เบิดทุกองค์มือออกพรรษาเพราะว่าสิได้เฮ็ดงานใหญ่แน่ จื้อไว้เด้อ
คนห่อเข้าได้
เออ
วันที่สาม
วันที่สามหอเข่าเดือนสิบเออเดือนเก้า เดือนสิบเลยเนาะ
เดือนนี้เดือนหน้า
แม่นโดยโดยแม่นแล้วโอ้ยลงหนาลงหนา
มันบ่ได้เข้ามา
เดือนสิบ บ่ได้เข้ามาวัดสองเดือนลงหนาลงหนา อ่าขน่อยนิมนต์เบิดขน่อยเทิงหลวงพ่อหลวงปู่ซุม แล้วก็ กำลังสำคัญนะเนี่ยนะเออ นิมนต์เบิดทั้งอาจารย์สุดใจแล้วก็อาจารย์ไล่ แล้วก็อาจารย์เรียน เอ่อยะฐานสมเพียร